ดราม่าฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะครับหลังที่ประกาศ สิบสี่ นักเตะที่ไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศ สิบสี่ นักเตะออกมาแล้วนะครับที่จะเดินทางไปอุซเบกิสถานนะครับแข่งขัน World Cup ฟุตซอล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สิ่งที่ทำให้ดราม่าหนักเลยนะครับในโลกโซเชียลนั่นก็คือการไม่มีชื่อของเจ้าเต้ยเทิดศักดิ์เจริญพงศ์นะครับนักเตะจากห้องเย็นท่าข้ามเพราะว่าเจ้าเต้ยเนี่ย เป็นผู้ที่ยิงประตูชัยเอาชนะอิรักนะครับแล้วก็พาทีมชาติไทยเนี่ยไปฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยมีการแข่งขันฟุตซอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับไทยเจออิรักเจ้าเต้ยเนี่ยครับซัดประตูชัย สามสอง นาทีที่ สามสิบแปดจุดห้าเจ็ด นะครับพาฟุตซอลไทยไปแข่งขันฟุตซอลโลกสมัยที่ เจ็ด ติดต่อกันนะครับแต่สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยไม่มีชื่อไปแข่งขันในรายการนี้นะครับก็ทำให้แฟนๆฟุตซอลไทยเนี่ยโอ้โหเข้าไปคอมเมนต์สนั่นเลยนะครับทุกช่องทางของสื่อกีฬารวมทั้งเพจหลักอย่างฟุตซอลไทยแลนด์นะครับเพราะว่าสาเหตุหนึ่งก็คือเจ้าเต้ยเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเป็นผู้ยิงประตูชัยแล้วก็ที่สำคัญเจ้าเต้ยเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะในฟุตซอลไทยแลนด์ลีกแล้วก็ทำผลงานได้ดีในช่วง สี่ ปีหลังสุดโดยเฉพาะปีที่แล้วฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับเจ้าตัวเป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะครับยิง ยี่สิบสาม ประตูแล้วก็ สิบสาม แอสซิสต์พาทีมเป็นแชมป์แล้วก็ สองพันยี่สิบสอง ยิง เก้า ประตู ห้า แอสซิสต์แล้วก็ลงทุกนัดนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยิง สิบเจ็ด ประตูนะครับแล้วก็ลงทุกนัดแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยิงไปถึง สิบเอ็ด ลูกแล้วก็ เจ็ด แอสซิสต์ซึ่งเขาเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมานะครับในยุคของทางโค้ชคาร์ลอสเซซ่ารวมทั้งมิเกลโรดิโกด้วยนะครับในศึก เอ เอฟ ซี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาที่คัดเลือกไปฟุตซอลโลกนี่แหละครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกตัดตัวไปในที่สุดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเต้ยด้วยละกันนะครับริมเส้นจอมเทคนิคนะครับอีกคนหนึ่งที่หลุดออกไปก็คือทางปานัทกิติพานุวงศ์นะครับที่หลุดออกไปซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในชุด Continental ฟุตซอลด้วยนะครับที่เพิ่งจบลงไปส่วนรายชื่อ สิบสี่ คนของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับชุดลุยฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นอรุณเซนบัตนะครับคทาวุฒิหานคำพาแนวรับมีณรงค์ศักดิ์วิงวอนอิทธิชาประภาพันธ์รณชัยจุงวงสุขนะครับแนวรับแล้วก็ริมเส้นนะครับจิรวัฒน์สอนวิเชียรแล้วก็กฤษดาวงแก้วแล้วก็ริมเส้นนะครับอภิวัฒน์จำเจริญอลงกรจันพรกฤษอรัญสัญญาลักษณ์นะครับสราวุธพลาพึกษ์นะครับหน้าเป้าสมบูรณ์เถื่อนกลางมูฮัมหมัดอุสมันมูซาครับแล้วก็วรศักดิ์ศรีหรั่งไพโรจน์นะครับก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับฟุตซอลชายทีมชาติไทยกันได้นะครับโดยฟุตซอลทีมชาติไทยเนี่ยจะลงฝึกซ้อมนะครับในวันที่ แปด กันยายนนะครับก่อนที่ออกเดินทางไปอุซเบกิสถานเนี่ยวันที่ เก้า กันยายนโปรแกรมของทีมชาติไทยในฟุตซอลโลกนะครับนัดแรกวันที่ สิบสี่ กันยายน ห้าโมงเย็นนะครับทีมชาติไทยเจอโครเอเชียนัดที่สอง สิบเจ็ด กันยายนนะครับทุ่มครึ่งไทยพบคิวบาแล้วก็นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ยี่สิบ กันยายนทีมชาติไทย พบบราซิลครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ